สวัสดีค่ะทุกคนของขวัญเองนะคะ วันนี้มาแบบหน้าสดนะคะ เนื่องจากว่าขวัญจะมาทำคลิป First Impression นะคะกับ cushion แบรนด์หนึ่งซึ่งเป็นแบรนด์ของเกาหลีแล้วก็มีขายในไทยนะคะ หลายๆคนน่าจะรู้จักแบรนด์นี้จากขวัญไปนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Beauty People นั่นเองนะคะ ซึ่งแบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์ที่ของเขาเนี่ยดีมากเลยนะ ดีหลายตัวเยอะมากแล้วขวัญก็ชอบมากนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกมาสคาร่าอายไลเนอร์ลิปสติกนะคะ แล้วก็ล่าสุดนี่เลยเขามีเป็น cushion ออกมานะคะ แล้วก็เป็น cushion ที่ขวัญได้ลองใช้ไปวันก่อนนู้นนะคะ แล้วก็ประทับใจมากๆ มี 2 รุ่นด้วยกันนะคะ นี่ก็จะเป็นรุ่นคุมมันนะคะ เป็นรุ่น Absolutely Lofty Girl นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่แบบ shiny ขึ้นมาหน่อยจะฉ่ำขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะเป็น Absolute Radiant Girl นะคะ นี่เลย 2 รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวขวัญจะมาพูดถึงรุ่นนี้ก่อนนะคะ จะเป็นรุ่นที่คุมมันแต่ว่าแบบไม่ได้เนื้อ matte จนเกินไปนะคะ แล้วก็ขวัญประทับใจมากๆ คือชอบมากเลยทำคลิปนี้ออกมานะคะ ก็คือเหมือนกับว่าพอทาลงไปแล้วอะมันไม่เหนอะหนะเหมือนกับ cushion ที่เขาเคลมว่าคุมมันทั่วไปนะคะ คือดีดีมากจริงๆแล้วแบบผิวสวยมากเลยขวัญจะลองให้ทุกคนดูกันนะคะ ขวัญได้มาทั้งหมด 2 เบอร์ด้วยกันนี่ กลับด้าน นี่นะคะ เป็นเบอร์ 21 ที่ขวัญใช้นะคะ พอดีผิวเลยกับเบอร์ 23 นะคะ ที่เป็นเบอร์ที่เข้มกว่านิดนึงนะคะ เดี๋ยวขวัญจะสวอชให้ดูเนาะ โอเค นี่ 23 อันนี้ 21 นะคะ ต่างกันที่แบบว่าอันนี้จะแบบสีเนื้อเนื้อหน่อย อันนี้จะอมเหลืองแล้วก็สว่างกว่าเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูระดับการปกปิดของรุ่นนี้กันเลยนะคะ ว่าทาแล้วมันรู้สึกยังไงแล้วมันเนื้อเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาครึ่งหน้านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกันว่าแบบครึ่งหน้านี้มันจะเป็นยังไงนะอีกครึ่งหน้าหนึ่งจะเป็นยังไงนะคะ เห็นป่ะตรงนี้จะมีรอยสิวเยอะๆขวัญจะเน้นทาตรงนี้แหละเดี๋ยวทุกคนดูกันนะ ขวัญจะใช้เบอร์ 21 นะคะ แตะออกมาไม่ต้องเยอะมากนะคะดูนะ แม่กริปแม่ทุกคนมันกริปมากนะ แล้วมันก็แบบว่า เดี๋ยวดูดีกว่า ว่าทาแล้วเป็นไง จริงๆสีมันจะ drop ลงนิดนึงนะคะ ก็เลยจะกลายเป็นพอดีผิวขวัญพอดีนะ ตรงร่องจมูกนี่ก็ กดมันลงไปหน่อยนะ อย่าลืมทาลงมาที่คอด้วย เห็นไหม โอเค ทาไปหูด้วยนะทุกคนอย่าลืม ทาเข้าไปตรงนี้ด้วยนะคะ เห็นป่ะทุกคน มันแบบว่า ผิวสวยมาก แล้วมันจะมีความเงานิดนึงเห็นป่ะ คือมันจะไม่ matte จนแบบด้านแบบแห้งอะไรอย่างนั้นนะ แล้วก็แบบมันสัมผัสมันดีมากจริงๆ คือขวัญอยากให้ทุกคนลองจริงว่าแบบเฮ้ยมันแบบไม่ติดมือออกมาเลยอะ มันแบบดูดิ แล้วมันก็แบบ สบายผิวมาก คือมันไม่มีความเหนอะหนะเลยทุกคน เดี๋ยวขวัญจะลองใช้ทิชชู่นะคะ ซับนะคะ ตอนนี้เลยนะ ตอนมันกำลังแบบ จะเริ่มแห้งนะคะ ซับไปด้านหนึ่ง เห็นปะ ไม่มีติดออกมาเลย ทุกคน คือมันดีมาก คืออยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆนะคะว่าเฮ้ยมันเป็น cushion ที่บอกว่าคุมมัน แล้วมันคุมมันจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่แบบฉันคุมมันนะ แต่แบบ มันมาให้ความ feeling แบบเหนอะหนะบนผิวเหมือนมีอะไรแบบฉ่ำๆบนผิวแล้วคนหน้ามันขวัญรู้เลยว่าจะไม่ชอบนะคะ ขวัญก็เป็นคนหน้ามันที่แบบไม่ชอบอะไรที่มันแบบเหนอะหนะเหนอะหนะอยู่บนผิวนะคะ แล้วคือแบบ มันลื่นคือลูบได้เลยโดยที่นิ้วไม่ติดเลยนะคะ มันแบบ มันลื่นเหมือนเราแบบ มันไม่เชิงทาแป้งนะ มันเหมือนมีอะไรเคลือบนิดนึงแต่แบบมันไม่ได้แห้งเป็นแป้งแล้วมันก็ไม่ได้แบบ เหนอะหนะมันลื่นกว่ารองพื้นอีกเอาอย่างนี้ดีกว่า มันแบบ feeling ของมันเนี่ยคือมันแบบว่ามันแห้งนะ แต่ว่าเห็นว่ามันก็แบบเงาเงา คืออยากให้ทุกคนลองจริง ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะหนึ่งค่านะคะ กับรุ่น Lofty Girl นะคะ นี่แห้งแล้วแบบสบายผิวมากนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นรุ่นRadiant นะคะ สีเขียว นี่นะเบอร์ 23 ขวัญจะลองให้ดูอันนี้เป็นเบอร์ 23 อันนี้เป็นเบอร์ 21 21 นี้ของ Lofty Girl อันนี้ก็เป็น 23 ของ Radiant นะคะ เหมือนรุ่นนี้จะให้การปกปิดที่ พอๆกันนะ แต่สีมันพอดีผิวแบบ ถ้ามันแห้งมันคงจะเข้มขึ้นนิดนึงแหละ มัน glow กว่าแล้วก็เย็นๆผิว มากกว่าอีกรุ่นหนึ่งและที่สำคัญคือสีมันเข้ม กว่า ผิวขวัญ เห็นปะพอมันเริ่มเข้ม พอมันเริ่มแห้งอ่ะ มันจะเป็นคนละสีกับอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ นี่เบอร์ 23 ออกจากบ้านอย่างนี้ไม่ได้นะ <laughs> หน้าแบบ two-tone โคตรๆโอเคใกล้เสร็จละเดี๋ยวเรา ทางนี้นิดนึง เดี๋ยวขวัญจะลองจับหน้าตัวเองดูว่าเป็นยังไง เห็นว่ามันมีความวาวกว่าฝั่งนี้ เห็นชัดเลยนะ แต่อันนี้ไม่ใช่ว่ามันไม่วาวเลยนะ มันยังมีความแบบ เรียวของผิวอยู่อะ โอเค ข้างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทัชอุ้ยข้างนี้ฉ่ำกว่าเยอะ แล้วก็มีแบบติดมือออกมาเล็กน้อย เห็นไหม มีติดมือออกมาเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวขวัญจะลองเอาทิชชู่นะคะ ซับให้ทุกคนดูฝั่งนี้ อ๋อติดออกมานิดหน่อยนะคะ เห็นไหม เห็นไหม เทียบกับอันนี้คือไม่มีติดออกมาเลย แล้วอันนี้คือแห้งไปแล้วนะคะ ชอบ feeling หน้านี้มากอะส่วนนี้จะแบบหนึบๆนิดนึงนะคะ เหมาะกับคนหน้าแห้ง ต่อไป ขวัญจะลองเอาสเปรย์น้ำแร่นะคะ สเปรย์ลงบนหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันหลุดไหม มันเป็นคราบหรือเปล่านะคะ เริ่มกันเลย โอเค มันเหมือนน้ำมันกลิ้งกลิ้งอยู่บนผิวนะ เห็นไหม ดู ไม่มีติดออกมา ไม่มีติดออกมาทุกคนดูฝั่งนี้ ไม่มีหลุดออกมาเหมือนกัน สรุปว่าทั้งสองรุ่นนะคะ กันน้ำกันเหงื่อนะคะ แต่ว่าจะมีรุ่นนี้ที่มันเหมาะกับผิวแห้ง รุ่นนี้เหมาะกับผิวมันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองซับ ไม่มีหลุดออกมา เฮ้ย Amazing มาก ทุกคนดูกันไปเลย นี่แบบเรียวสุดๆเลยนะขวัญแบบขวัญลองเดี๋ยวนี้เลยจริงๆอ่ะ ก็สรุปนะคะ ก็นี่ก็ยังไม่ได้แต่งหน้าเพิ่มนะคะ ก็จะเป็น ถ้าใครที่หน้ามันแล้วต้องการว่าแบบให้ผิวของเรายังดูสวยอยู่อ่ะ คือมันเป็นคุมมันที่มันไม่ได้แบบเป็นเนื้อแมตต์จนมันด้านมันแห้งนะคะ ก็แนะนำเลยเป็นรุ่นนี้นะคะของ Beauty People เป็น Lofty Girl นะคะ ส่วนใครที่หน้าแห้งนะคะ หรือว่าต้องการการบำรุงในหน้าหนาวนะคะ ก็เป็นรุ่นนี้เลยรุ่น Radiant นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวกับสีดำ เห็นไหม แพคเกจจิ้งก็จะหน้าตาแบบนี้ นะคะ ไปลอง test กันได้ขวัญไม่แน่ใจว่ามีตัว tester ไหมนะคะที่ Eve and Boy นะคะแบรนด์ Beauty People นะคะดีหลายอย่างมากๆทุกคนเนี่ยคือแบบ เป็น cushion อันแรกเลยที่ขวัญรู้สึกว่ามันเฮ้ยมัน texture มัน work มากสำหรับคนผิวมันอะหลายๆขวัญลอง cushion มาหลายแบรนด์มาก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 นะคะจนมาเจอแบรนด์นี้ที่แบบ มันแบบมันใช่อ่ะมันใช่มันเหมาะกับผิวมันนะคะก็550 บาทนะคะไปหาซื้อได้ที่ Eve and Boy นะคะหรือจะสั่งซื้อทางเพจก็ได้เดี๋ยวขวัญจะทิ้งเพจไว้ให้ตรงนี้นะคะก็ไปลองเล่นไปดูนะไปลองซื้อมาใช้ดูคือขวัญ confirm จริงๆว่ามันดีนะคะมันกันน้ำนะคะสำหรับรุ่นนี้คือแบบกันน้ำกันเหงื่อ แล้วก็แบบไม่ติดมือออกมาส่วนอันนี้ก็จะแบบมีนิดหน่อย ตามฉบับที่แบบมันเป็น บำรุงอะเนาะมันก็ต้องแบบมีหลุดออกมาบ้างนะคะอย่าไปซีเรียสมากนะคะก็วันนี้ขวัญก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ